ใครที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะเดินทางโดยสายการบินคาเธย์แปซิฟิกต้องฟังข่าวนี้ให้ดีครับ เพราะว่ามีการยกเลิกเที่ยวบินจำนวนมาก หลังจากที่มีการพบปัญหานะครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์ในเครื่องบินบางรุ่นครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรดนัยนิธิธนาพรกุลครับ คุณผู้ชมครับ สายการบินคาเธย์แปซิฟิกนะครับมีการแจ้งเตือนผู้โดยสารนะครับให้ตรวจสอบตารางการเดินทางให้ดีนะครับหลังจากที่มีการยกเลิกเที่ยวบินหลายสิบเที่ยวบินเลยนะครับเนื่องจากสายการบินเนี่ยมีการพบปัญหาความขัดข้องที่เครื่องยนต์ของเครื่องบินรุ่น Airbus A350 นะครับซึ่งทางสายการบินเนี่ยมีให้บริการถึง 48 ลำด้วยกัน เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ครับได้รับแจ้งจากนักบินนะครับว่า เครื่องยนต์เนี่ยในเครื่องบินรุ่นนี้มีปัญหานะครับมีความขัดข้องก็ทำให้การเดินทางที่มุ่งหน้าไปยังซูริกนะครับก็ต้องบินวนกลับมาจอดฉุกเฉินที่สนามบินในฮ่องกงตามเดิมนะครับโดยที่เครื่องบินรุ่นนี้ทั้งหมดนะครับหลังจากทราบเรื่องเนี่ยทางสายการบินก็มีการเตรียมที่จะนำไปตรวจสอบทั้งหมดนะครับ 48 ลำด้วยกัน ที่เป็นแบบนี้ครับเพราะว่ามันเป็นมาตรการความปลอดภัยขั้นสูงครับเกี่ยวกับที่ว่าเครื่องบินมีปัญหาโดยจะมีการตรวจสอบเครื่องบินรุ่นนี้ทั้งหมดก่อนที่จะนำกลับมาใช้งานอีกครั้งนะครับแล้วก็พบว่าชิ้นส่วนบางส่วนเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีการเปลี่ยนมีการเอาของใหม่มาเปลี่ยนเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับโดยอยู่ในระหว่างการดำเนินการก็จะส่งผลให้ระหว่างนี้นะครับตารางการบินทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนไป เนื่องจากว่าเครื่องบินรุ่นนี้ครับ Airbus A350 ไม่สามารถให้บริการได้ซึ่งก็กระทบต่อผู้เดินทางในหลายๆประเทศด้วยกัน หลังจากมีการประกาศข่าวนี้ออกมาครับแน่นอนว่าเกี่ยวกับหุ้นนะครับเศรษฐกิจมาแน่นอนบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Rolls-Royce นะครับมีการประกาศว่าหุ้นเนี่ยตกลงไปมากกว่า 6% เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่า Rolls-Royce เนี่ยเป็นคนที่ให้บริการผลิตเครื่องยนต์นะครับให้กับเครื่องบินหลายๆรุ่นของ Airbus นะครับซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าได้รับผลกระทบหนักทีเดียวซึ่งทาง Rolls-Royce นะครับก็ยืนยันนะครับว่าจะร่วมให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ร่วมทำงานเพื่อที่จะตรวจสอบสนับสนุนข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่มีปัญหานะครับของสายการบินคาเธย์แปซิฟิกนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับของ Airbus แล้วก็รวมถึงสายการบินอื่นๆที่มีการใช้เครื่องยนต์ของ Rolls-Royce เนี่ยก็มีการที่จะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบว่ามีปัญหาหรือเปล่าจำเป็นต้องซ่อมบำรุงหรือเปล่าใครที่กำลังเดินทางไปต่างจะมีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศช่วงนี้ก็ติดตามเกี่ยวกับสายการบินให้ดีนะครับเพราะว่านอกจากคาเธย์แปซิฟิกเนี่ยอาจจะมีสายการบินอื่นๆมีการยกเลิกเที่ยวบินเหมือนกันครับ